สวัสดีครับ เป็นเบเทรดเดอร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 กันยายนนะครับ 2563 นะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ แนวโน้มของ คู่สกุลเงินนะครับ ที่จะ วางแผนสำหรับการเทรดในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่ของ EU นะครับ ทิศทางของ EU นะครับ ตอนนี้เท่าที่ดูนะครับ สกุลเงิน EU นะครับ ยังเป็น แนวโน้มขาลงนะครับใน Time Frame H4 นะครับ แต่ว่า Time Frame ใหญ่นะครับ D1 เนี่ย ถ้าที่มองดูก็ยังเป็น แนวโน้มที่ยังไซด์เวย์นะครับ อันนี้เกิดจากอะไรนะครับ เรามาดูตรง กราฟของ ดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์นะครับ time frame day เนี่ยยังเป็น ขาลง มายาวนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะมีการ rebound กลับนะครับ ก็ส่งผลกับคู่เงิน EU อย่างชัดเจนนะครับ จากการเทรดเมื่อวานเนี่ยครับ ดอลลาร์มีการแข็งค่า ขึ้นมานะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีการพักตัวอยู่เป็น บางจังหวะนะครับ มีการทดสอบการขึ้นลงของกราฟนะครับ สำหรับทิศทางในวันนี้นะฮะ เราก็จะมาเทรดที่ Time Frame 15 นาทีนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะ confirm ได้นะครับ เพราะ Time Frame ใหญ่เนี่ย ยังมีการ sideway อยู่ ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ ดังนั้นกลยุทธ์ในการทำกำไรของเราเนี่ยก็จะเป็น เก็งกำไรในระยะสั้นนะครับ เนื่องจาก ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้น แต่ว่ายังไม่มีทิศทางที่ชัดเจน 100% นะครับทำให้เราต้อง ใช้วิธีการเก็งกำไรไปก่อนนะครับ นะก็ เราจะมาดูกราฟเปรียบเทียบระหว่าง กราฟดอลลาร์นะฮะ ที่ time frame 15 นาทีครับ ก็จะมีการอ่อนค่าลงมาถึง 277 จุดนะครับ ถ้าเทียบกับสกุลเงิน EU นะครับ ก็จะมีการ rebound กลับขึ้นไปประมาณ 400 กว่าจุดนะครับ กลยุทธ์การ เก็งกำไรของเรานะครับ ก็จะทำกำไร ไม่เกิน 300 จุดนะครับ ยกตัวอย่างคู่นี้นะฮะ เราก็จะมีการเปิด order buy นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ดูจะสังเกตดูจากอะไรนะครับ แท่งเทียนมีการทะลุลงเส้น lower ของ indicator Bollinger Band นะครับ แล้วก็ มีการถอยกลับขึ้นไปนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ สกุลเงินดอลลาร์นะครับ ก็จะมีการอ่อนค่าลงนะครับ แล้วก็จะมีการปิดทำกำไรที่ 300 จุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ทำกำไรใน time frame 15 นาทีนะครับ โดย ทำกำไร แบบ scalping นะครับ ไม่ได้เก็งกำไรแบบยาวมากนะครับ โดยดูจากทิศทางของดอลลาร์เป็นหลักนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับ ชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะครับ แล้วพบกัน คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ